ยางสไตล์สปอร์ตสายเรียบหรูมีรุ่นไหนบ้าง วันนี้คิมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยรถหลายๆคันเนี่ยติดยางขอบ สิบเจ็ด สิบแปด มา ซึ่งมันเป็นยางสไตล์แบบสปอร์ตเลย แต่ว่าเมื่อก่อนกับปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นสปอร์ตจ๋าเลย แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นสไตล์สปอร์ตแบบเรียบหรูพรีเมียม มีความขับสบายขึ้น มีเสียงที่รบกวนน้อยลงนะครับ หน้าตานะครับจะเป็นแบบสไตล์แบบนี้เลยนะครับ อย่าง Michelin Pilot Sport ห้า นะครับ หรือว่า Davanti Protura Sport รุ่นนี้เนี่ยลายดอกยางเดี๋ยวนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าพอเราต้องการความ functional ของมันการใช้งานที่มันเยอะมากขึ้นเนี่ยลายดอกยางที่มันเรียบๆแบบนี้จริงๆแล้วการใช้งานมันดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรีดน้ำเรื่องเกาะถนนและที่สำคัญนะครับเรื่องของเสียงนะครับพวกนี้ลายแบบนี้เป็นสปอร์ตก็จริงแต่ว่าเสียงมันจะเงียบขับสบายกว่าคิมจะมาไล่ให้ฟังนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับ Michelin Pilot Sport ห้า นะครับผมว่าเป็นแบรนด์ที่เพื่อนๆยอมรับแหละว่าเป็นยางสปอร์ตที่มีความละมุนเนียนเสียงดี แบรนด์ที่สองนะครับที่คิมอยากจะแนะนำก็คือแบรนด์ Continental นะครับรุ่น Max Contact เจ็ด นะครับหรือ เอ็ม ซี เจ็ด นะครับรุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นยางสปอร์ตสไตล์แบบนุ่มเงียบของแบรนด์ Continental ที่คิมเนี่ยรู้สึกว่าเออมันดีจริงๆนะครับเป็นยางสปอร์ตที่มันเงียบสบาย แบรนด์ที่สามนะครับ Yokohama Advan วี หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับรุ่นนี้เนี่ยก็ทรงๆเดียวกับ Michelin Pilot Sport ห้า นะครับการเกาะถนนที่ค่อนข้างดีเยี่ยมเลย แล้วก็เสียงก็ค่อนข้างตอบโจทย์เพื่อนๆในสมัยปัจจุบันนี้มากๆนะครับแบรนด์ต่อมานะครับแบรนด์ที่สี่แล้วนะครับก็เป็นยาง Goodyear นะครับรุ่น เอฟ วัน Sport นะครับเป็นรูปกรงเล็กนะครับแต่ว่าเพื่อนๆดูเลยลายดอกยางเนี่ยมันจะแบบเรียบเนียนกับพื้นถนนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความสปอร์ตจริงๆไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่ามีความละมุนความขับสบายมากขึ้น และแบรนด์สุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือแบรนด์นี้ครับแบรนด์ Davanti รุ่น Protura Sport นะครับเป็นยางสปอร์ตนะครับที่สไตล์แบบ ขับแล้วแบบเงียบเสียงไม่ดังมากนะครับแล้วก็มีความละมุนเก็บรอยต่อถนนได้ดีนะครับลายดอกยางค่อนข้าง functional เหมือนพวกมิชลินอะไรอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมครับมีความเรียบเนียนเน้นการยึดเกาะถนนรีดน้ำและเข้าโค้งได้ดีนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหายางนะครับยางสปอร์ตสไตล์พรีเมียมแบบนุ่มเงียบ luxury แบบนี้นะครับสามารถเข้ามาซื้อได้ที่แพลตฟอร์ม Tiresbid ของเรานะครับ ให้เรื่องยางรถยนต์ของคุณเป็นเรื่องง่ายครับที่ Tiresbid ครับ